ไม่พร้อมเลย เดี๋ยวก่อน ลองดิ มึงรับมือใส่เลยก็ปีแหละ ผู้เขาซื้อว่าซั่น เอามาจกว่าซั่น เอา
เอาก็ต้องถ่าเขาอีกบ่ บ่ได้เกี่ยวว่ามาก่อนมารุ่นบ่
โอ้ย มันบ่
บ่ ห่วย เฮามาก่อนหมู่นึกว่าแต่สิได้ตักก่อนหมู่มื้อนี้
ไปเขาว่าเฮาไปแล้วบ่
เนาะ
ไปเขาว่าเฮาเดี๋ยว
เขาว่าเบิ่งเอาเด้อ ลูกเมียใช้เงินอย่าสิใช้หลายๆ เขาว่า เบิ่งผัวเฮ็ดงานแหน่ว่าซั่น
มานี่
<laughs> บักจอยมันคือแข็งแรงนะ ขาดน้ำเหมือนบักจอยตัวมันจังเป็นตะม่วน บ่หนัก เออ